เออที่แรกมันปวดปวดไหล่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอดีน้องเขาอ่ะแนะนำมาว่ากินยาตัวนี้อ่ะดีมากๆเลยก็ลองทดลองกินดูว่ามันจะเห็นผลไหมกระปุกแรกก็มันกินได้สามสิบวันเดือนหนึ่งใช่ไหมคะแต่นี้พอหมดไปกระปุกหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผลตอนนี้กินกระปุกที่สองก็จะหมด
อะฮะ อะฮะ
เดือนที่สองแล้วอ่ะเดือนที่สองแล้วก็เลย
อ๋อ ตอนแรกปวดตรงไหนพี่
มันปวดตรงไหล่ไหล่นี่ยกไม่ขึ้นเลย
อืม
ไหล่นี่ยกไม่ขึ้นเลยแล้วก็ทีแรกไปให้เขานวด
ค่ะ
พอไปให้เขานวดแล้วมันก็ไม่หายเลยพอดีเพื่อนเขาแนะนำว่าให้กินยาตัวนี้
เป็นไหล่ติดอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่มันแบบเหมือนจมอ่ะเหมือนแบบเส้นมันจมอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้ยกได้ไหมครับ
ตอนนี้ยกได้เหวี่ยงแขนได้แล้วสบายเมื่อก่อนยกไม่ได้เมื่อก่อนนี้เพราะว่าป้าเป็นคนที่ว่าใส่เสื้อยืด
อ๋อ อา
พอถอดเสื้อยืดโอ้ยถอดไม่ได้ต้องให้มีคนช่วยแต่เดี๋ยวนี้ถอดได้อะไรได้แล้วยกขึ้นก็ได้ยกขึ้นก็ได้เหวี่ยงแขนได้แล้วเนี่ยตอนนี้ดีมากเลยอ่ะขอแนะนำว่ายาตัวนี้เนี่ยถ้าใคร
อ๋อ อ๋อ อื มนี่ไง อ๋อ
ได้ทดลองใช้หรือทดลองกินดูนะเห็นผล นี่ไม่ได้โฆษณานะเพราะว่า
อืม
ได้กับตัวเองเลยอ่ะ
ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับ
นงรักค่ะ
พี่นงรักแต่ก่อนที่มันเป็นเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนครับพี่
จ้ะ เป็นมานานก็ประมาณสักห้าหกเดือนแล้ว
อ๋อไหล่ติดสะบักจม
เป็น จ้ะ สะบักสะบมก็ไปให้เขานวดไปให้เขานวดจับเส้นก็ไม่หาย
อืม อืมคิดคิดว่ามันเกิดจากอะไรพี่สาเหตุที่ทำให้เราเป็นแบบเนี้ย
พอดี เมื่อก่อนนี้แบบที่บ้านอยู่อ่ะน้ำมันไม่ไหล เราก็เลยแบบว่าไปหิ้วน้ำใส่ตุ่มไงคือไปขอน้ำข้างบ้านเขาอ่ะมีปั๊มมาบ้านเราไม่มีปั๊มไปขอน้ำข้างบ้านเขา
เออ อ๋อ หิ้วใส่กระป๋องน้ำเนี่ยนะ
ใช่หิ้วอย่างเงี้ยหิ้ว
เออ
มันก็เลยเจ็บ
เป็นเลย
เป็นเลยเป็นแล้วทีนี้ว่า ไปหาหมอเขาแนะนำให้ไปหาหมอแบบบีบแบบแบบเส้นมันจมไง
อา
ก็ไปหาหมอหมอก็ครั้งหนึ่งมันก็ไม่หาย มันก็ไม่หายไม่หายก็ จะทำยังไงได้ก็เลยปรึกษากับเพื่อนเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าให้ ให้กินยาลองยาตัวนี้ดูว่าเขาลองกินดูก็เลยเขาลองกินดูกระปุกนึงมันกินได้เดือนหนึ่งใช่ไหมคะสามสิบวันก็ลองกินกระปุกหนึ่งก็เออกระปุกหนึ่งก็ผ่านไปก็ดีเนี่ยก็เลยสั่งเดือนนี้เดือนที่สองกินเดือนที่สองแต่ยังไม่หมด
อืม จ้ะ อืม
มันก็เลยค่อนชั่วเดี๋ยวนี้เนี่ยยกแขนได้แล้วเมื่อก่อนยกไม่ได้แฝงไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โฮ
เนี่ยยาตัวนี้ดีมากเลยขอแนะนำเลยนะป้าขอแนะนำเลยยาตัวนี้ดีดีมากๆเลยค่ะ